สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันกับ Orange อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาชมสวนนะคะ ต้นผักหวานวันนี้ก็มาเก็บผักหวานไปกินค่ะทุกคนผักหวานก็ให้ยอดงามๆนะคะทุกคน Orange ก็ ผักหวานเนี่ยก็ซื้อมาจาก เพจในแอปสีฟ้านี่แหละค่ะแล้วก็ซื้อมาหลายต้นอยู่นะคะ แล้วก็รอดก็ หลายต้นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าแกล้งโดยการเด็ดใบ แก่ๆนะคะ ออกแล้วก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ดูแลโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ย ที่เราเลี้ยงวัวแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกที่ มันแห้งๆแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ รอบๆโคนต้นไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวก็วันนี้ออเรนก็มาเด็ดยอดผักหวานนะคะ ผักหวานของเราก็ยอดกำลังอ่อนๆเลยนะคะ ถ้าเรายิ่งเด็ดใบที่แบบใหญ่ๆแก่ๆออกนะคะแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเนี่ยยอดผักหวานเขาก็จะแบบว่าออกยอดแล้วก็โตเต็มที่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเก็บไว้ไปกินในที่ทำงานนะคะ ทุกคน เขาบอกว่า รดน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้นะคะ อย่าแบบว่ารดฉ่ำเกินไปเดี๋ยวรากเขาแบบว่ามันฉ่ำน้ำมันชื้นเกินไป มันก็จะทำให้รากเน่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในโลกอินเทอร์เน็ตมากมาย บางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้ไปซะทุกเรื่องนะคะ อย่างเช่นกับข้าวเราทำไม่เป็นทุกวันนี้เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยทำอาหารไม่เป็น เราก็ต้องซื้อหนังสือทำอาหารใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็อะไรแบบ ทุกวันนี้เราสามารถศึกษาหาความรู้เปิดอ่านศึกษาเอาความรู้จากอินเทอร์เน็ต จาก Google จากอะไรต่างๆนะคะ เขาแบบมีแบบทำคลิปแชร์ประสบการณ์แชร์นู่นนี่นั่นนะคะ ออเรนก็เหมือนกันนะคะ ไปเจอคลิปหนึ่งนะคะ พี่เขาก็แนะนำดีก็กูรูหลายอาจารย์ค่ะ ครีเอเตอร์หลายๆคนนะคะ ก็เขามีสวนผักหวานเขาก็จะมาแชร์เทคนิคประสบการณ์การทำให้ผักหวานออกยอดเร็วกินได้ตลอดปี การดูแลนู่นนี่นั่น แล้วก็เอาความรู้ของเขา แล้วก็ มาปฏิบัติในแบบของเราก็โอเคนะคะ ทุกคนก็โอเคก็ได้กินตลอดเพียงแต่ว่า เราไม่ได้อยู่บ้านทุกวันไง เรากลับบ้านไปเราก็จะทำช่วงที่เราหยุดวันวันหนึ่งอะทุกคนเวลาเดินเร็วมาก จะทำอะไร วันหนึ่งได้ไม่กี่อย่างนะคะ อย่างเช่น เราก็อยากแบบว่าขนปุ๋ยใส่ ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่สวนวันหนึ่งก็คือหมดเวลาแล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคะ คือแบบว่าขนไปก็ได้ไม่เยอะแล้ว พอวันหยุดอีกวันหนึ่งเราก็อยากขนปุ๋ยเข้าสวนแล้วหรือไม่เราก็อยากพอเราแบบว่าพอแบบมีความคิดแบบว่าอยากทำคลิปนู่นนี่นั่นมาแชร์ประสบการณ์มาให้เพื่อนๆได้รับชมก็หมดเวลาไปแล้วนะคะ <laughs> คือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็หยุดวันหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่านานๆหยุดทีได้กลับบ้านทีก็จะได้คลิปหรือไม่ก็ได้ทำกิจกรรมที่บ้านแค่ไม่กี่อย่างนะคะ วันนี้ก็ ทำแบบว่าสเปะสปะนะคะ